ดีค่ะ ตอนนี้มาดื่มไวน์ร้อน นี่ สถานที่มาดื่มไวน์ร้อน พวกเพื่อนๆเดินไปข้างหน้าละ หน้ามา หันหน้ามา ถ่ายวิดีโอ เนี่ย เพื่อนๆไปแล้ว
เหลือแต่โอคนเดียวใช่ไหม
เหลือแต่โอคนเดียวไม่มีโอ <laughs> โอเค
เช้า
มาดื่มไวน์ร้อนกันนะคะ
นะจ๊ะนะจ๊ะ
นะจ๊ะนะจ๊ะ
นี่ถ่ายตรงไหนจะสวย
เดินเดินไวเดินไว
นะจ๊ะนะจ๊ะขณะนี้กำลังเอาลากกระเป๋าไปใส่กลืนไวน์นะคะ
<laughs>
เอาไปใส่ผู้ชายแต่ว่า
เออ
พอมันพอแล้วผู้ชายน่ะเยอะมากเลย
กินจนสิเอากินจนผิดคนน่ะ
จนจะผิดคนโดยที่หม่ำก็รู้จัก
เอา คนคือหลายแถว
คนหลายคนหลาย
เขาเปิดแต่เมื่อวานนี้
บ่มื้อนี้มื้อนี้
เขาเมื่อวานเขาก็เปิดบ้านเขาก็
โอ้
เมื่อวานเขาก็เปิดแต่ว่าเขา
เปิดเมื่อวานนี้
โอเคนะคนเยอะละ นู่นเดี๋ยวให้ดูข้างบนดูอะไรข้างบน นู่น โอเคนะคะแค่นี้นะคะค่ะ